ธมิตรท่านไหนนะคะที่กําลังนึกถึงบริษัทกําจัดปลวกนะคะวันนี้ร้านพันธมิตรเรามีมาแนะนํากันค่ะที่เขาบอกว่าเป็นการกําจัดปลวกสมุนไพรนะคะที่เป็นการกําจัดไม่ใช่การฆ่าปลวกที่สําคัญนะคะกำจัดเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะจะไม่มีปลวกมารบกวนอีกนะคะตลอดชีวิตตลอดอายุของบ้านกันเลยทีเดียวแล้วถ้ากําจัดแล้วไม่หายเขายินดีคืนเงินอีกตั้งหากแหมการันตีขนาดนี้นะคะต้องมีอะไรดีแน่นอนเดี๋ยวยังไงนะคะเราเข้าไปพูดคุยกันข้างในเลยดีกว่าค่ะ คุณพี่พันธมิตรของเราท่านนี้แกทำธุรกิจหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทร,รับกำจัดปลวกด้วยสมุนไพรซึ่งถ้าอยากเห็นว่าได้ผลจริงหรือเปล่าแกท้าให้มาดูที่บริษัทกระดาษของญาติแกเลยค่ะเพราะถ้ามีปลวกจริงธุรกิจกระดาษคงเสียหายขาดทุนไปแล้วที่สำคัญราคาถูกมากๆที่นี่เขาคิดแค่5 0จากราคาในท้องตลาดค่ะกำจัดปลวกนี้เกิดจากขั้งแรกสุดบ้านเราจ้างบริษัทปลวกมา3บริษัท ทังมาสามบอร์สัตวเอยู่ที่สุขวิทย์ซอยหกสิบสองปรากฏว่าไม่หายเข้ามาทุกเข้ามาทุกเดือนเดือนละสองครั้งแต่ไม่หายตัดสินใจไปเรียนมาเพื่อมาทําเองที่บ้านกับที่โรงงานโรงงานกระดาษทุกวันนี้ถ้าจะชมก็ได้นะครับภายดูโรงงานโรงงานบันพื้นที่เป็นสิบไร่มีมีกระดาษอยู่เป็นพันพันตันไม่ไม่มีปลวกไม่แต่ตัวเดียวใช้เวลาเรียนไม่นานนะประมาณเจ็ดเดือนเอง เจ็ดเดือนผมเรียนที่ที่นี่หรอไม่ครัเรียนที่ต่างประเทศอ๋อไปเรียนที่ไปถึงแหล่งเลยคขาม่ไดใหสอนอะไรอย่างนี้ครับผมเพราะว่าจําเป็นมากเพราะเราไม่สามารถพึ่งบริษัทกําจัดปลวกได้อีกแล้วเรื่อย่างนี้ของเราเนี่ยรับประกันเลยครั้งเดียวหายขาดครับผมไม่ต้องมาจ้างที่อื่นเพิ่มอีกไม่มีคือของเราเป็นศูนย์ไฟที่เป็นนาโนเทคโนโลยีเป็นนาโนไวของแท้คือถ้าเป็นของแท้จะต้อง มีหนังสือรับรองจากทางราชการต้องมีตาคุดมีอะไรรับรองไม่ใช่ว่าอยู่ๆพูดเราเองนะแล้วมันปลอดภัยกว่าหรืออะไรยังไงปลอดภัยเพราะว่าในในใบรับรองจะเขียนว่าไม่ไม่ใช่ยาฆ่าแมลงฉีดแล้วปวกไม่ตายแต่หายหมดแล้วมันไปไหนคะมันไม่ได้ไปไหนแต่ว่าเกิดจากเวลาปวกเนี่ยมันโดนส่วนไทยที่เป็นนาโนไว้นะครับมันจะทําให้ปวกไม่สร้างเอนไซม์มาย่อยไม้ไม่ได้ฆ่าปวกอปวกมันก็ยังอยู่แต่มันไม่กินบ้านเรามันไม่มันหยุดกินไม้ พราะไม่มีไม,มไม่มีเอ็ไซ์ที่จะมาย่อยไม้พอไม่มีไม้ไปป้อนให้นางพญานางพญาเข้าใจผิดว่าไม้หมด<ะ>ก็เลยหยุดวางไข่อพอหยุดวางไข่ปวกที่มีอยู่เป็นล้านๆ้านตัวก็ยังกินอาหารที่สะสมอยู่ในรัง<ะ>แต่ไม่มีตัวใหม่เกิดขึ้นแล้วก็ไปกฎของแมลงคือแมลงทุกชนิดในโลกจะอายุสั้นมากมปวกก็เหมือนกันปลวกเป็นแมลงที่อายุสั้นมากดังนั้นพวกก็จะอยู่ไปอยู่ไปภายในยี่สิบเอ็ดวันก็ตายหมดแล้ว ไม่ต้องฆ่าตายมาทั้งนี้ตั้งเป็นล้านล้านตัวตายเหมดนเลยแบบนี้นี่เองโอ้โหอธิบายได้ม่ได้ฆ่ากาจัดโดยไม่ฆ่าสงสติว่าเป็นโรงงานขนาดใหญ่เป็นโรงแรมหรือว่าเป็นหมู่บ้านจะสรรทั้งหมู่บ้านต้องการไม่มีปลวกแม่ตัวเดียวเชิญชมที่โรงงานเราได้โรงงานกระดาษมันพป็นที่เป็นสิบสิบไร่เลยที่สุดประกานนะครับเชิญชมได้บางบริษัทให้สังเกตดูบางครั้งเขาเขียนว่ายินดีรับประกันว่าจะมากำจัดให้ทุกเดือนก็แสดงว่าไม่หายถูกไหม บางบริษัทให้สังเกตด,ดูบางครั้งเขาเขียนว่าใช้ย,ยาที่มีอยอยรับรองว่าปลอดภัยค่ะต้องขอดูนะมีอยอยเขียนว่าปลอดภัยจริงหรือเปล่าออยอจริงหรือเปล่าจริงจริงแล้วส่วนใหญ่แล้วอยอยเพียงเขียนว่าใบาเป็นใบอนุญาตให้ใช้วัสดุมีพิษไร้แรงมากมากกว่าสมมติเป็นบ้านเดี่ยวธรรมดาราคาเริ่มต้นสักเท่าไหร่คะเอ,อ่อถ้าเป็นพนมิตรนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยหนึ100หน่งร้อยบาทต่ออะไรคะต่อหลังครับ ร้อยบาทตอนหลังเดี๋ยวไปบ้านหนูก่อนเลยไม่ใช่ตรง,ง,งราคาเริ่มต้นหมายถึงว่าถ้าเขายากจนหนูก็ยากจนช่วงนี้ไม่มีเงินเลยร้อยบาทถ้ายากจน,นจริงจริงแล้วไม่ใช่ร้อยบาทเราทําให้ฟรีนะถ้าเป็นถ้าเป็นทางที่ยากจนทําให้ฟรีแล้วทาไม่ยากจนล่ะคะดูดีมีฐานะขึ้นมานิดเดียวส่วนใหญ่แล้วเราเจะราคาท้องตลาดณวันนั้นลด5 0โอรอย่างนั้นเลยสมมติว่าเราคุยผู้ชมไปเอาป้ายโฆษณาที่หนึ่งมาเขาเขาคิด8 0 0 0ันบาทเราคิดส0 0พัน อ๋ออย่างนั้นเลยนะคะ<ม>อ๋อคุณผู้ชมที่ไปหาเร็วแล้วถ้าว่าเขาเสมมติว่าถ้าเขาทําให้ฟรีเราเราก็ทําให้ฟรีแล้วพาไปเลี้ยงข้าวด้วยนี่ <c oughs> วันนี้ต้องขอบคุณคุณโยเซฟนะคะค่ะวันนี้นะคะร้านพันธมิตต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวขอไปต่อก่อนนะคะร้อยหนึ่งนะคะ